ดาวเสาร์จะโคจรสถิตอยู่ในราศีมีนเป็นเวลาประมาณ 2 ปีครึ่งแต่ก็จะมีการโคจรถอยหลังเข้าไปสถิตราศีกุมประมาณ 5 เดือนเศษแล้ว จึงจะโคจรเดินหน้ากลับมาผมจะพยากรณ์แนวโน้มเรื่องราวที่จะเกิดกับบุคคลในแต่ละราศีภายในระยะเวลานี้ส่วนจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดต้องดูองค์ประกอบของพื้นดวงชะตา และดาวจรที่โคจรส่งผลดีด้วยถือว่า เป็นการบอกเตือนให้ใช้สติปัญญา หรือเตรียมการกับการดำเนินชีวิตประจำวันในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์สถิตในราศีนี้ สามารถติดตามและแชร์ข้อมูลต่างๆ ของผมได้ครับ ราศีเมษเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีนี้ จะประสบปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินและหนี้สิน อาจจะทำให้ท่านตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียว และยังต้องระวังอาการเจ็บป่วยทั้งโรคประจำตัวหรือโรค ที่เพิ่งตรวจเจออาจจะรุนแรงถึงกับต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่ที่สำคัญที่สุดของชาวราศีนี้ก็คืออาการของความเครียดจากการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ปล่อยวางให้ดีอาจจะเป็นโรคประสาทได้